เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผม ขออันนี้ก่อน กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึงนะครับวันนี้ผมกวิชพันธ์ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับวันนี้ไม่จะมารีวิวตัวละครอะไร เลยนะครับวันนี้จะมารีวิวด่านใหม่ เป็นด่านอีเวนท์ที่มาในปีที่แล้ว แล้ววันนี้ก็กลับมาให้เล่นกันนะครับเป็นด่าน Navy Boss Battle นะครับเป็นด่าน3พลเอกนะ และตอนมันก็จะแบ่งเวลากันนะครับเป็นช่วงๆว่าอ้าวตอนนี้เราไม่มีอันดับเหรอ เดี๋ยวนะใกล้ตัวเอง โอ้โหนี่กูบินแล้วเหรอเนี่ย เอาล่ะเราก็จะมาดูกันนะครับ เราจะมาล้างแค้นให้กับเอสนะครับสกาสึกิ Akainu มันฆ่าเอสของเรานะครับเราจะเล่นให้ดูกันทั้งหมด4ตานะครับ เราเล่นได้แค่4ตานะเพราะว่ามันมีจำกัด ผมขี้เกียจไปเล่นเก็บแต้มไอเทมสำหรับเล่นด่านไง ตอนนี้ผมมี47แต้ม เวลาเราจะเล่น1ครั้งมันก็จะเก็บ10แต้มนะครับ stage สงครามสุดยอดมารีนฟอร์ดเอบอส rank 11นะครับ Akainu ผมเตรียมตัวคนสายสีฟ้ามาเพื่อรับมือกับอาไคยุทธเลย มา แกฆ่าเอสทำไม Akainu ลูฟี่ทาโร่ไว้รีวิววันอื่นนะครับน่าจะวันพรุ่งนี้นะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรอัปเดตก็จะรีวิวให้พรุ่งนี้นะครับลูฟี่ทาโร่ Akainu ของเราบอส หุยเปิดมาก็ skin เลยเหรอพี่ อะไรครับพี่น้องถ้าเดินมึงนี่ กวนจริงๆพี่สกาสกิ อ้าวเราสามารถ ทำลายคิวหรือว่าเกาะของ Akainu ได้แป๊บเดียวตายเหี่ยวโผล่มาโอ้โห โอ้โหก็มาดีครับก็มาดีครับ ที่ผมเลือกเป็นแชงคูดเพราะว่ามันมี skin counter ถ้าเกิดบอสเราจะใช้ skin เราก็จะสามารถแบบนี้กดเคาน์เตอร์เข้าไปเต็มๆหายไปไหนแล้วขอโทษนะตายเหี่ยวเมื่อกี้มันสกินเฉยๆเอาแล้วมันจะใช้ skin แล้วมันจะใช้ skin แล้วทุกคนมันจะใช้ skin ลบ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 อุ้ย อุ้ยโอ้ย skin บอส skin บอสมาดิครับมาดิหล่นมาเร็วๆโอ้โหไม่ทันครับทุกคนตายก่อน โอ้โหอาไคยุทธ เราต้องระวัง skin ของ Akainu แกด้วย มาพี่คือพลเอกฟูจิโทระอิโช5ดาวเวล86ก็ไม่จะมารีวิววันนี้นะไม่ได้รีวิวนะ จะมาเอามาลงด่านบอสเฉยๆเป็นสายเสียเงินจริงๆผมเอา ชอปเปอร์มาเล่นก็ได้แต่ผมอยากลองเล่นไอ้เจ้าฟูจิโทระดูมั่ง มาดาบแรงโน้มถ่วง มาเล็งเป้าหมายมาที่เราอ่ะทุกคน นี่กูรออุกกาบาตก่อนลงมา ไม่น่าจะถึงอุกกาบาตนะเห็นไหมตายก่อน ผมเนี่ยใช้ ฟูจิโทระอิโชไงตายเลยนะ น้ำมีเอาไว้เพิ่มพลังโอเคถ้าเกิดมีคนกินหนึ่งคนในทีม เราก็จะได้รับไปด้วยทั้งทีมนะครับ ถ้าเรายึดธงเนี่ยธงเดียวเราจะได้ boost ทีมนะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามยึดธงได้ฝั่งตรงข้ามก็จะได้ boost ทีมครับทุกคน นี่สำหรับคนที่ปีที่แล้วเข้ามาเล่นไม่ทันนะผมก็แนะนำไว้ก่อนเพราะมันเคยมาปีที่แล้วในช่วงที่แชงคูดกับหนวดดำเข้ามา ฮึบนี่แตกไปแล้วเรียบร้อย ฟูจิโทระผมได้ที่หนึ่งแน่เลยว่ะ อย่าบอกนะว่านานไงจะหนีใครนะ กับผมนี่แหละ เพราะผมมาฆ่าทั้ง Akainu ทั้งตายเหี่ยวแถมผมทำลายเกาะของ Akainu 2 ครั้งเลยนะ คะแนนเพิ่มมา 5,600 ก็ดีก็ดีก็ดีอีเวนต์นี้สนุกดีผมชอบ เราเหลืออีก3 ครั้งนะเราก็ไปเล่นกันเลย อีเวนต์เนี่ยทั้งสนุกทั้งได้เก็บของนะครับ ผมเบื่อพวก serious battle แล้วโอ้โหที่แบบจัดตัวละครที่เป็นเวล100เวล80ไม่ก็เป็นสุ่มตัวละครให้เล่นเบื่อแล้วอะ แบบโบรเอกกว่านี้ชอบคือแบบไม่มีธงให้ดึงเนี่ยแบบตีบอสเนี่ยโคตรชอบเลย ผมอยากให้ด่านบอสบุลเลตไอเนี่ยร่างถอดเสื้อมาผมว่าถ้าเกิดบุลเลตร่างถอดเสื้อมาครั้งนี้มีหวังว่าบุลเลตถอดเสื้อจะมาให้สุ่มกันนะ เหมือนบุลเลตใส่เสื้อ บุลเลตใส่เสื้อมา2 ครั้งครั้งที่2พออีเวนต์บุลเลตใส่เสื้อครั้งที่2ออกปุ๊บบุลเลตใส่เสื้อมาให้สุ่มเลย ตอนนี้ทางเกมก็มีกำหนดการไคโดจริงๆแล้วนะครับไม่ได้ปลอมแปลงนะเดี๋ยวผมทำสรุปให้คลิปหน้านะ นี่จอไคนุเรา แกฆ่าเอสทำไมอะใครยุด อุ้ยมันเราอะปะทุ ดิฟอนสแลช มาเรามีแชง3ตัวเราไม่กลัวเรามีแชงคูส3ตัว นี่ ฉันมาเพื่อหยุดสงครามในครั้งนี้บึ้ม เก็กโคโมเรียเหรอหัวเรามาแต่ไกลแล้วมึง โอ้ยอยู่นี่นี่เองสกาซิกิ เวนะ skin counter เราไม่มาว่ะ skin counter ไม่มา โอ้มาพอดีเลย โอ้เดี๋ยวเรารอใช้ skill ดีกว่าถ้าอันนี้เขาเต็มแล้วเขาน่าจะใช้ skill เราต้องเลือกสีให้เหมาะกับ บอสนะถ้าบอสเป็นสีแดงเราควรจะใช้สีฟ้านะครับและเราจะตีแรงเข้าเทียม 1,000 8,000ไม่ก็หมื่นแบบผมมาแล้ว อ้าวยังไม่ใช้ skill เหรอ Akainu กูปาดไปก่อนกิฟฟอนสแลชโอ้ยโอ้ยเก็บเกาะแตกสองอ่ะอุ้ยโคตรโหด ผมยังไม่ใช้ skill นะผมจะเก็บไว้รอตอนที่เขาฟื้นสติแล้วเขาจะใช้นี่มาแล้วมาแล้ว ไปไปไป ฉันมาเพื่อหยุดสงครามในครั้งนี้เอ้ย ตายไปก่อน skin มึงมาช้าเหลือเกินกูฟันมึงตายไปก่อน จังหวะนี้โมเลียยึดธงไม่ได้โมเลียออกไป อุ้ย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 ปล่อยเงาเหรอปล่อยเงาโมเลียเก่าด้วยทุกคนโมเลียเก่า อุ้ยเซนโงคุ เยสเป็ด ก็มาดิครับ กิฟฟอนสแลชโอเคเกาะแตกไปอีกดิก็มาดิครับ มามึงมาสิ กูจัดการบอสใหญ่อุ้ยอะไรวะ อุ้ยเซนโงคุ ชิบหายแล้วเซนโงคุมันตีว่าเราไว้ทุกคนเมื่อกี้นะ โอเคโอเคเอาล่ะผมขอใช้ skill หยุดมันฉันมาเพื่อหยุดสงครามในครั้งนี้บึ้มแตกไป โอ้โหสุดยอด ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะโอ้ เก่งเกินอ่ะระดับเทพเจ้าเทวดาโอ้โห ขี้โม คะแนนผม 9,600 นะโอ้โห นี่จะสอนดูบูธเนี่ยครับคือหัวกะโหลกของบูธ2มันจะมี2ขีดนะเดี๋ยวเคยสอนคลิปอีกคลิปหนึ่งนี่ผมมีแผนจะทำคลิปหลายคลิปแล้วนะ เหลืออีก2ครั้งเราไปเล่นกันต่อเลยดีกว่าผมติดอันดับ 7,711 ด้วย ผมไม่สนหรอกว่าผมจะอันดับที่เท่าไหร่ผมไม่ต้องการเป็นที่หนึ่ง ผมต้องการให้ติดอันดับอย่างเดียว ติดอันดับ10,000ติดอันดับ10,000ผมก็ยอมติดทุกคน อ้าวถามทำไม10,000มึงก็เอาเหรอวะ 10,000เนี่ย มันจะมีสุดเลยที่10,000ปะ ใช่ปะน่าจะใช่คือเนี่ย ถ้าเราติดอันดับ1ใน10,000เนี่ยเราจะได้ของแน่นอนแต่ถ้าเกิดเราไม่ติด1ใน10,000เลยคือแบบ คะแนนเราไม่อยู่ในช่วง10,000 1ที่1ถึงที่10,000เนี่ยเราก็จะไม่ได้รับของไงทุกคน ก็คือเราต้อง ติดสักอันดับนึงแหละเราถึงจะได้ของไม่งั้นเราไม่ได้งั้นเราก็ได้แต่ของในอีเวนท์ที่เราไปชิงมาได้ ของพิเศษพิเศษเลยก็ไม่ให้เลย ถ้าเราไม่ติดอันดับ เราจะทำลายเกาะนั่นผมได้ชิงก่อนอีกแล้วกิฟฟอนสแลดนี่แกฆ่าเอสทำไมเอ้าโมเรียมาอีกแล้วโมเรียมาทำพรื้ แกฆ่าเอ๊ะทำไมเจ้าโง่ ลูฟี่ลูกผู้ชายอ่ะเขาไม่ร้องไห้กันนะ เฮ้ยกูหลบก่อนกูหลบก่อน โอเคโชคดีที่หลบมาข้างหลังทัน ไอ้ทหารกระจอกกระจอกพวกนี้ก็เราก็อย่าไปสนใจมันมากมันก็แค่เป็นพ็อปประกอบเฉยๆนี่หมัดที่ไว้ฆ่า ใช่ไหม ไม่แน่ใจ เฮ้ยเราไปเก็บน้ำมันนั้นก่อนดีกว่าเราจะได้เพิ่มตีแรงขึ้นอีกขีดนึงโอเค กิฟฟอนสแลดปาดไป โอเคผมแย่งได้อีกแล้ว พวกเราตีมันไปก่อนเลยปะ ฉันมาเพื่อหยุดสงครามในครั้งนี้ โหรู้สึกจริงๆวอส แตกไป ผมกลัวเซนโงคุจะโผล่มาใช้ skin ใส่พวกเราอีกสิ โอ้ ทั้งข่าวของแกช่างสกปรกเหลือเกินเป็นโควิดหรือเปล่ามานี่ฉันมาเพื่อหยุดสงคราม ภาค2เป็นไง อ่ะเฮ้อไม่มีอะไรทำลายผมได้อ้าวผมจะตัดคลิปเหรอไม่ใช่ดิ มือไปโดนอ้าวตาที่3แล้วนะจ๊ะที่1อีกแล้วนะจ๊ะ สุดยอด โอ้โหได้ที่1แล้ว คือผมไม่รีแรงลดแรงลงมาตบไก่นะพอดีว่าไอดีนี้ไม่ได้เล่นนานคือไม่ได้เล่นนานจริงๆอ่ะคือโอ้โห อุ้ยติดอันดับที่ 6,000 แล้วหลายคนอาจจะสงสัย อ้าวได้ของพิเศษคืออะไรครับพี่เนี่ยครับถ้าเราได้ที่1เราจะได้เหรียญเอาไว้ทานให้เป็น9ดาวอ่ะดาวเยอะๆอ่ะ สามชิ้น ได้เพชร50เพชรเลยนะคือแบบครึ่งร้อยเพชรถ้าผมได้ที่1ผมก็จะได้เป็น150เพชร คือตอนนี้ผมไม่สนใจแล้วไอดีเนี่ยรหัสเนี่ยผมจะไม่เปิดเลยทั้งสิ้นผมจะรอให้เปิดไคโดแล้วเราจะได้เศษนี่ลูกแก้ว boost up skin นะครับ ลูกแก้ว up skin ได้10ถ้าเราติดอันดับ2ถึง10เราจะได้เพชร25เราจะได้อันนี้3เราจะได้อันนี้8ถ้าเราติดอันดับ11ถึง50เราจะได้18เราจะได้อันนี้2แล้วเราจะได้อันนี้8ครับถ้าติด51ถึง100เราจะได้เพชร13เราจะได้อันนี้2แล้วเราจะได้อันนี้5ถ้า101ถึง500เราจะได้เพชร8ได้อันนี้1ได้อันนี้4ถ้า500ถึง1,000เราจะได้5เพชร แล้วก็จะได้ฉายานะ Top Thousand Boss Battle สงคราม แล้วก็จะได้อันนี้แล้วก็จะได้อันนี้3อันแล้วก็ได้1อัน 1,000ถึง 2,500 ก็ได้เพชรน้อยจนถึง 5,001 ถึง 10,000 จะได้3เพชรกับ อันนี้1อันผมกล่าวไว้ว่าแค่ 5,000 ถึง 10,000 พอชีวิตผมไม่ต้องการอะไรแล้วนะ แต่ผมก็หวังฉายาอยู่นะมันหายากอ่ะคือมันหมดอีเวนต์แล้วเนี่ยอยากได้เนี่ย Champion Boss Battle สงครามสุดยอดคือเราต้องได้อันดับ1แต่ขอดู สกอร์คะแนนของอันดับ1หน่อยแล้วกัน นี่อันนี้ของผมนะ 31,000 ที่1ถึง500ดูที่1ครับไป801,000แล้วอ่ะโอ้โห เกือบเล่นทั้งวันน่ะ นี่มันเพิ่งจะเข้ามาแค่ครึ่งวันนะพี่เขาได้801,000อ่ะโอ้โหโคตรโหดเยส เขาต้องเล่นขนาดไหนคิดดู นี่มาแล้วได้ stage A เว้ย ทีมผมมีจินเบ มีชอปเปอร์หิมะ มีเลลี่ แล้วก็มีผม ถ้าเป็นตัวละครหลักจินเบก็เปลี่ยนเป็นลูฟี่มารินฟอร์ด นี่เป็นตาสุดท้ายแล้วมั้ง ความสนุกจะจบลงแล้ว เอ้ยทำไมมันเร็วจังวะ13 นาทีนะ มา หูเวลร้อยทั้งทีม Akainu มึงไหวไหมเนี่ย มึงไหวไหม มึงไหวไหมสกาสึกอุ้ยบอส rank 19แล้วครับทุกคน ตอนแรกที่ผมเล่นนะ บอส rank แค่11เอง อุ้ย คือแบบแม่งเข้ามาผมก็เล่นเลย ตอนนั้นที่มันเข้ามาวันแรก เอ้ย ตอนที่มันเข้ามาเมื่อเที่ยงเนี่ยผมเล่นเจอบอสไอ้บอสซาริโน่ rank 9เอง เห็นไหมผมชิงได้อีกแล้ว กิฟฟอนสแลด โอ้ตาเหี่ยวอ่ะครั้งนี้ตาเหี่ยวเว้ย มาคู่ปรับสุดโหดตาเหี่ยวแชงคูด เดี๋ยว อุ้ย อะไรกันนี่เนี่ยเอ้ยเอาแล้ว skin บอสมา skin บอสมาแล้ว มาแล้ว ฉันมาเพื่อหยุดสงครามในครั้งนี้เอ้ยโอ้โหยังไม่หมดอีกเฮ้ยมันมีรอบสองเว้ยทุกคนมันมีรอบสองอุ้ยจะตาย โอ้โหไม่เอามีอีกดอกเอากูเกือบตายอีกแล้ว เพื่อนชิงธงเร็วๆเราจะได้บูททีม ทำไมเพื่อนฉันนี่โดนไปอุ้ยฆ่าใครไปอีกเนี่ย ฆ่าทหารกระจอกแน่เลย อะไร มาสิครับก็มาดิครับเอ้า กินเบ ระยะฟันของฉัน เกือบโดน ไม่ไรถ้าเราทำก่อแตกเราน่าจะ ฆ่ามันง่ายกว่าเดิมนี่นะเราฟันแล้วเราก็ เราก็จะได้เลือดนะ ต้องฟันให้เป็นจังหวะเห็นไหมได้เลย Akainu กำลังจ้องจะฆ่าฉันอยู่ดูดิทุกคนมันกำลังจ้องจะฆ่าผมครับ มันเป็นรูปตาแดงๆนะเห็นไหม จะฆ่าผมแล้วดูตาแดงๆหายไปแล้ว เดี๋ยวไปฆ่าตาเหี่ยวดีกว่า นี่ทุกคนฉันเพิ่มให้ ตาเหี่ยวไม่มีตัวเดียวเลย เอ๊ะทำไมตัวใหญ่จังจะได้รู้ว่าเป็นบอสใช่ไหมตาเหี่ยวผมฆ่าได้อีกเล่นนะ สุดยอดสุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกสุดจัด โอ้โหไม่รู้จะกดไลค์ให้ใครกดไลค์ให้จินเบย์ดีกว่าเขามาช่วยผม โอเคเราได้ที่1ถึง4ตาเลยนะครั้งนี้เป็นครั้งที่เราเล่นโหดนะ ไม่รู้ว่าบอสกากหรือว่าผมเล่นโหด เออ ดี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 อีเวนต์นี้สนุกดีชอบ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  มาเรื่อยๆก็ได้ ขอรับของก่อนครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ